ค่ะจิตอาสาตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลาค่ะได้มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์วัดคชศิลาวนารามตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ ที่วัดคชศิลาวนารามหมู่ที่ 4 บ้านคชศิลาตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลานายธีรุตสุภวิบูลย์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์วัดคชศิลาวนารามเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นนักเรียนและประชาชนได้เข้าร่วมทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลารักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลากล่าวว่าจังหวัดยะลาได้กำหนดจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยด้วยการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์วัดคชศิลาวนารามตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเป็นการสร้างความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจเพื่อประโยชน์ของชุมชนโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนและเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีจะยึดมั่นในการปฏิบัติดีสนองพระมหากรุณาธิคุณตลอดไป